สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ วันนี้นะคะ น้องหมวยจัดเตรียมรถนะคะ พร้อมกับแต่งหล่อๆนะคะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับรถรุ่นนี้เลยนะคะ Ford Standard Cab XL 4x4 นะคะ เป็นหัวเดี่ยวตอนเดียวที่แต่งออกมาแล้วบอกเลยค่ะว่าโคตรหล่อเลยนะคะ กับราคาค่าตัวค่ะ 727,000 บาทนะคะ ฟรีชุดแต่งให้เลยแบบเท่ๆแบบนี้นะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหาน้องหมวยลี่ได้เลยนะคะ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้อยู่หน้าจอนี้แล้วนะ 0944968939 นะคะ แอดไลน์ QR Code เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวน้องหมวยพาไปชมรถกันแบบซูมๆเลยนะคะ ว่าเจ้าหัวเดี่ยวตอนเดียวนะคะ แต่งหล่อจัดทรงยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็พี่ๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะ ก็ ติดต่อหาน้องหมวยลี่ได้เลยเนาะมาค่ะไปชมกัน มาอยู่กับรุ่นนี้นะคะ Ford Standard Cab XL 4x4 นะคะ หรือว่าหลาย ๆ ท่านจะเรียกรุ่นนี้ว่าหัวเดี่ยวตอนเดียวขับสี่นั่นเองนะคะ กับการจัดทรงแต่งหล่อแบบเท่ ๆ มาให้แล้วนะคะ คันนี้จะเป็นคันสีขาวนะคะ ก็มีโปรโมชั่นแต่งฟรีแบบนี้ให้รอบคันไปเลยนะ กับราคาค่าตัว 727,000 บาทนะคะ ในรุ่นของ Ford Standard Cab XL 4x4 นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 นะคะ ที่ให้พละกำลังแรงม้านะคะ สูงถึง 170 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เป็นแบบซิงเกิลเทอร์โบนะคะอ่ะมาดูกันออปชันด้านหน้ากันค่ะสำหรับออปชันด้านหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้านะคะ แบบหลอดไส้อยู่นะคะ แต่ว่าเรามีการ จัดทรงนะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าเดิมนะคะ เป็นกระจังหน้า FORD ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถเลยนะคะ พร้อมกับไฟสิว 3 จุดนะคะ เพิ่มความสว่างให้กับตัวรถค่ะ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟนะคะเรามีการครอบ ชุดไฟด้านหน้าให้ด้วยนะคะ เพิ่มความคมเข้มให้กับตัวรถเข้าไปอีกนะคะ ส่วนด้านหน้าอันนี้จะเป็นกันชนหน้าเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยค่ะ สีดำ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งรับกับตัวกระจังด้านหน้าได้แบบหล่อลงตัวมากๆนะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ มีมาให้อยู่แล้วเป็นแบบไฟหลอดไส้นะคะ คิ้วซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วนะคะ เป็นแบบเรียบแบบนี้นะ แล้วก็รับกับ ล้อยางนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ล้อแม็กนะคะแวมไพร์นะล้อแม็กแบบนี้ลายเขากวางเลยนะคะ เป็นยางของซูแม็กนะคะซูแม็กไทยยอดนิยมนะคะ ที่ฟอร์ดเรานิยมกันติดตั้งนะคะ แล้วก็ขนาดยางนะคะ จะเป็นขนาดยางอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะล้อแม็กล้อขอบ 18 แบบนี้เลยค่ะนะคะล้ออ้วนๆทำให้ตัวรถนะคะดูบึกบึนมากยิ่งขึ้น ซึ่งขนาดไซส์ยางนี้นะ จะเข้ากับตัวรถมากเลยจะไม่ค่อยล้นมากนะคะ สังเกตจากล้อหลังนะนี่เห็นไหมคะล้อหลังจะล้นมานิดนึงนะคะนิดเดียวแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ นี่นะคะ ซึ่งในรุ่น Standard Cab นะคะ จะไม่มีบันไดข้างให้นะคะ อันนี้ลูกค้าติดตั้งในส่วนของนี่ค่ะ บันไดข้าง Hamer นะคะ เหล็กเท่ๆแบบนี้ของแท้ต้องมี QR code แบบนี้มาให้ลูกค้าดึงเก็บไว้นะ เพราะว่ามันต้องสแกนนะคะ ตรงทะเบียนหัวเดี่ยวตอนเดียวเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ติดเบ้ามือจับให้นะคะ กันรอยขีดข่วนเพิ่มความเท่กับตัวรถไปอีกนะคะ ฟิล์มกรองแสงอย่างดีเป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ติดเสริมเพิ่มเติมนี่เลยคอกนะคะ ในส่วนของคอกเนี่ยเขา จะติดของ Outlander นะคะ สีดำดุแบบนี้เลย ด้านท้ายก็จะเป็น Outlander ตัวสีแดงแบบนี้ คนหล่อเลยนะคะ <laughs> ข้อไฟท้ายแล้วก็ในรุ่น Standard Cab นะคะ ไฟท้ายเขาจะเป็นไฟท้ายแบบ หลอดไส้ แต่อันนี้นะคะมีการติดตั้งในส่วนของไฟท้าย LED ให้ด้วยนะคะทำให้ตัวด้านท้ายเนี่ยดูหล่อมากๆ LED แบบ full time นะ อันนี้นะคะติดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ตัวคลิก4x4 ติดมาให้อยู่แล้วนะคะ ตัวฝาท้ายเขาก็ติดในส่วนของนี่ค่ะ ตัวอักษรนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะคุณลูกค้าทำให้ตัวรถดูดุดันมากยิ่งขึ้นเนาะ ตัวกันชนท้ายนะคะ เท่ๆแบบนี้ค่ะ เป็นกันชนท้ายแบบ Hamer นะคะ นี่เลยค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ภายในตัวรถในรุ่นของหัวเดี่ยวตอนเดียวนะคะ ก็มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับได้4ทิศทางนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลนะคะ หน้าจอ Sync 4A ขนาดใหญ่ 10.1 นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้เลยนะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ใช้งานง่าย ๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีช่องตรงกลางนะคะ ไว้วางโทรศัพท์หรือว่าวางอย่าง สัมภาระนะคะสายชาร์จ Type C USB มีให้ครบนะคะ ตัวนี้เป็นโหมดการขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ นะคะ นี่ค่ะ โหมดการขับขี่ 4 โหมด นะคะ มีที่วางแก้วในของโซนกลางค่ะ เบรกมือนะคะ แล้วก็ช่องใส่สัมภาระตรงช่องนะคะ ก็จะมี ปลั๊กเอาไว้ชาร์จแบตเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็ที่เห็นบุ๋มๆเข้าไปตรงนี้นะคะ จะเป็น เวลาเราแบตอ่อนนะคะเวลา รีโมทรถยนต์นะคะ แบตอ่อนลูกค้ามาวางตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะสั่งการสตาร์ทรถแบบง่ายๆเนาะ อันนี้นะคะก็จะมีที่วางแก้วนะคะ อันนี้คือเราติดเพิ่มให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นการแต่งเพิ่มให้นะ ถ้าลูกค้า request มาก็แจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงนะคะอันนี้เป็นเบาะหนัง ที่เราติดตั้งเพิ่มนะคะ เบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้านะคะ ก็เบาะหนังทำให้ดูแลรักษาง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ภายในดูเรียบหรูมากยิ่งขึ้นนะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ การแต่งแบบนี้สามารถติดต่อหาน้องเหมยลี่ได้เลยเนาะหูกระจกนะคะ จะเป็นแบบ ปรับมือนะคะ แล้วก็พับมือนะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะสำหรับหัวเดี่ยวตอนเดียวนะคะ พี่ๆคนไหนอยากไปเข้าสวนลุยสวนนะคะ ติดต่อหาน้องหมวยได้เลยนะคะ มีฟรีชุดแต่งหล่อให้แบบนี้เลยนะคะ 0944968939 ค่ะนะคะ หรือ add ไลน์ QR Code เข้ามาจองรถได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พี่ๆคนไหน นะคะ อยากชมรถคันไหนนะคะคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่ามี option อะไรเด็ดๆนะคะที่อยากจะแนะนำน้องหมวยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มานะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ